เรื่องเงินเดือนข้าราชการมักเป็นหัวข้อที่น่าสนใจและสร้างความกระตือรือร้นให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง และวันนี้เรามีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบกันว่าเงินเดือนข้าราชการตุลาคม 2568 ออกรอบแล้ว แต่คุณคิดว่าจะได้รับเงินวันไหน มาติดตามกันว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้าง เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2568 เวลา 12:02 น.เงินเดือนข้าราชการและค่าจ้างลูกจ้างประจำเดือนตุลาคม 2568 ได้รับการจ่ายตามกำหนดแล้ว ซึ่งเป็นการจ่ายรอบแรกของเดือนนี้ กรมบัญชีกลางได้ดำเนินการโอนเงินให้กับข้าราชการและลูกจ้างประจำทั่วประเทศอย่างรวดเร็วทำให้มีเงินใช้ก่อนใคร แต่ทราบได้ว่าการจ่ายเงินเดือนข้าราชการรอบนี้จะแบ่งเป็น2รอบ ดังนี้ รอบที่ 1 จ่ายเงินวันที่ 16 ตุลาคม 2568 รอบที่ 2 จ่ายเงินวันที่ 28 ตุลาคม 2568 และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนมักพลาดการจ่ายเงินเดือนข้าราชการ 2 รอบต่อเดือนนี้ได้เริ่มใช้ตั้งแต่เดือนมกราคม 2567 เพื่อให้ข้าราชการมีอิสระในการจัดการเงิน ซึ่งผู้ที่มีสิทธิ์เลือกรับเงินเดือน 2 รอบต่อเดือนจะต้องแจ้งความประสงค์ได้ปีละครั้งในช่วงเวลาต่อไปนี้ วันที่ 1-15 ธันวาคมของทุกปี ยื่นเอกสารได้ที่ส่วนราชการที่สังกัด ผู้ที่ไม่แสดงความประสงค์จะได้รับเงินเดือนในรอบที่ 2 ของเดือนนั้นๆเพียงครั้งเดียว แต่ที่น่าสนใจคือการจ่ายเงินเดือนข้าราชการ2รอบต่อเดือนนี้มีข้อดีและข้อเสียอย่างไรกันนะ มีคนคิดว่ามันช่วยให้การจัดการเงินเป็นระเบียบมากขึ้น แต่บางคนก็อาจรู้สึกว่ามันเพิ่มขั้นตอนในการรับเงินคุณคิดอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นนะ